วันนี้เราจะมาทำความสะอาดสปากระเป๋ากันนะคะ ลูกค้า คราบสกปรกจากการใช้งาน เห็นไหมคะ สกปรกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ลูกค้าว่าคราบสกปรกจากการใช้งานจะสะอาดทำแล้วจะสะอาดขึ้นไหมสีจะแจ่มไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่สปากระเป๋านะคะ คราบสกปรกจากการใช้งานก็หลุดออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะทำความสะอาดทั้งนอกทั้งในนะคะ ลูกค้าอะไหล่พวกนี้เราก็ต้องขัดให้นะคะ ใช้มิกวันนะคะ สเปรย์น้ำนมทำความสะอาดกระเป๋าเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ